มาครับทุกคน เรามาดูความแตกต่างระหว่างการตัดยอดกับไม่ตัดยอดนะครับ นี่ครับตัดยอดครับ ติดลูกแล้วนะครับ แต่ต้นดูดิครับ ต้นยังน้อยอยู่นะทุกคนนะ แต่มันจะแตกยอดออกมาใหม่ตรงนี้นะครับ ติดดอกหมดแล้วนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าปลอดสาร 100% นะครับ ดูนะทุกคนนะ ไม่มีเคมีนะครับ ปลอดเคมี ต้นนี้น่าจะไม่รอด ต้นนี้น่าจะตุยไปแล้ว อันนี้ก็ตัดยอดนะครับ ตัดยอดเหมือนกันครับ มันติดลูกแล้วนะทุกคน ต้นแค่นี้เองนะครับ เนี่ยมันติดลูกแล้ว แล้วยอดมันก็จะขึ้นใหม่ ที่เราตัดยอด ยอดเล็กเห็นไหมทุกคน เห็นไหมครับ เห็นยอดเล็กๆมันไหม ยอดเล็กๆมันอยู่ตรงนี้ มันแตกยอดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วมันก็ติดดอกดกด้วยนะครับ <laughs> ดูสิครับ ดูลูกมันดิทุกคน แล้วมาดูอันที่ไม่ตัดนะครับ อันที่ไม่ได้ตัดยอด อันนี้ไม่ได้ตัดยอดนะครับ อันนี้ยอดเดิมนะครับ ยอดเดิมๆครับ ยอดเดิมๆของเขานะครับ มันขึ้นอยู่นะทุกคน มันก็มีติดแต่มันดูเหมือนมันจะไม่ดก เหมือนมันจะไม่ติดเยอะนะครับ นี่มันมีติดอยู่ดอกเดียว มดแดงกินด้วย แล้วมาดูถั่วครับ มาดูถั่ว ถั่วที่เราตัดยอดออกไปนะครับ มันแตกเยอะแล้ว เยอะครับ มันจะแตกออกไปเยอะมากเลย แตกไปเยอะมากๆเลย ถ้าเราตัดยอดนะทุกคนดูดิ นี่ นี่ แล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะติดลูกและติดดอกเยอะด้วยนะครับ ขึ้นใบสูงมากเลยนี่ ที่เราตัดยอดไว้นะทุกคนนะ แล้วก็ที่เป็นเพลี้ยนะครับ ที่เป็นเพลี้ย ตอนนี้มันก็หมดแล้วนะครับ เพราะผมเอาแฟบแล้วทุกคน ผงซักฟอกนะ ที่เราซักผ้านะ ผสมน้ำนะครับ ฉีดแฟบประมาณ 1 ช้อน 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ผสมกับน้ำ 1 ลิตร ฉีด นี่มันออกหมดแล้วนะทุกคน มันจะตุยไปเลยนะครับ ก็จะเหลือมดแค่มาใหม่ ที่ขึ้นมาใหม่นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ถนัด